เฮ้ย เอ๊ะ สวัสดีฮะ
โอเคค่ะ
มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวฮะ
มาร้องเพลงค่ะ
จริงดิ
จะให้เราทำอะไรถ้าไม่ร้องเพลง
อ๋อเห็นเห็นตรงนี้คนเดียวฮะ
อ๋อ แล้วเธอมาทำอะไรตรงนี้คนเดียว
อ๋อมามาดูเฉยๆว่าทำไมอยู่คนเดียวครับ
อ๋อช่องอยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะทำไมชอบอยู่คนเดียวอ่ะ
เพราะว่าเราสองคนอยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ลองหา เข้ากลุ่มคนอื่นเหรอวะ
ก็อยากหาคุยด้วยแหละก็คือก็อยากคุยแหละแต่แบบพอกลุ่มใหญ่ๆอ่ะมันคุยเสียงดัง
อ๋อไม่ชอบความวุ่นวายว่างั้น
ประมาณนั้นอืม
อ๋อเลยไปอยู่คนเดียว
ใช่แล้ว
แล้วแล้วเมื่อกี้เธอร้องเพลงอะไร
แก่ยากชัวร์ เราร้องเพลงนี้จริงๆมีเพลงหนึ่งนะ ซูซ่าเพลงเราน่ารักว่ะ
ไอเราก็คิดว่าร้องเพลง
มีอีกเพลงหนึ่งเมาคีล่า เธอเธอเราขอถามมาหน่อยว่าเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกันครับผม
โอ๊ยกั๊บหนูเป็นแฟนคลับพี่ค่ะ หนูขอถ่ายรูปกับพี่ด้วยได้ไหมคะพี่การ
ได้ได้ครับได้ครับ
พี่การเป็นแฟนแล้วคะ
เออว่าแต่เธอเธอชื่ออะไรเธอยังไม่บอกเราเลย
อยากรู้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ชื่อที่รักค่ะ ของอะไรเป็นอะไรอหย่างวะ
เออเอาดีๆครับชื่อชื่ออะไรครับ
นิคิว
อ๋อชื่อนิคิว
Yes อายุสิบสามค่ะ
อืมจริงดิ
ทำไมไม่เชื่อ
ว่าเหมือนประมาณแปดสิบเจ็ด
การมันลุงไปนะคะหนูรู้มาว่าคนอายุสิบเก้าสมัยนี้เขาหล่อขึ้นมากกว่าสมัยก่อนนั้น
เฮ้ยจริงดิ
ไม่รู้เดา อาจจะเป็นบางคนก็ได้
อ๋อ
อยากรู้อายุจริงๆหนูไหม
อยากอยาก
ฮ่าหนูใบให้ไม่ใช่อายุสิบสามแต่ให้พี่เดาว่าหนูห่างกับพี่กี่ปี
อืมอ่าผมว่าน่าประมาณหนึ่งปี
ไม่ใช่อะค่ะหนึ่งปี เยอะไปค่ะ
ฮะน้อยไปด้วย
ใช่ค่ะ
มากกว่าเหรอมากกว่าหรือน้อยกว่า
อ่ามากกว่าค่ะ
อ่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด
ประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ว้าว
ถูกสิท่า
เอ้ยไม่ใช่พี่หนูพูดผิดหนูขอโทษหนูพูดผิด
จริงนี่
จริงครับ อะไรนะอะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
อีหยังวะ
เท่ากันนะสิบแปดเท่ากันนะ
ไม่ใช่ไม่เท่ากันปีนึง
ก็สิบเจ็ด
ว้าวกว่าจะรู้นะคะ
เอาทีแรกก็ถูกแล้วบอกห่างกันปีหนึ่ง
แป๊บนึงนะเนี่ยหนูมา โอเคหนูมาแล้ว
ขี่หลับไปสามตื่นแล้วครับ
ว้าวหนูต้องตกใจใช่ไหมนะ
เออต้องตกใจแล้วจังหวะเนี้ย
No No ทำไมน้องน่ารักจังเลย